So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted.
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันในเกม Monbazou เดี๋ยววันนี้ เอ้าทำไมออกไม่ได้ อ๋อลืมเปิดประตู
Nope.
โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคันนี้กันนะครับ ว่าเราต้องบำรุงรักษาอะไรบ้าง เราจะมาซ่อมคันนี้นะ มาซ่อมบำรุง เพราะว่ามันไม่ได้พังนะทุกคน แต่ว่าเหมือนสภาพมันเยินนะ เข้าใจปะสภาพมันเยินนะทุกคนดูดิ ดูดิ โอเค เรามาซ่อมบำรุงคันนี้กัน ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นรถรุ่นอะไรนะ ผมจะเรียกมันว่ารถแดร็กด้วยกัน ไป อ้าวทำไมใส่ขาตั้งไม่ได้อะเวรกรรมละ มันใส่ไม่ได้อะทุกคน มันใส่ไม่ได้อะเนี่ย ว่าจะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางยังไงอะ เอ้ยอะไรวะเนี่ย Drag Reverse อ๋อ เวลาที่ผมเอารถไปขับมา แล้วเราต้องทำยังไงอะมันเอาใส่ไม่ได้จริงๆนะ เวรของกรรมละ ถ้าใส่ได้มันจะมีตัวกากบาทถูกสีเขียวขึ้นมา ผมจะเปลี่ยนยางยังไง ผมจะเปลี่ยนยางใหม่ เปลี่ยนไม่ได้อะทุกคน เดี๋ยวผมลองถอดล้อทีละข้างดูดิ ถอดได้ไหม ถอดล้อก็ไม่ได้อะทุกคน งั้นผมซ่อมสีก่อนแล้วกัน นี่ซ่อมสีซ่อมได้ ไอ้ไม่ใช่ซ่อมสีไอ้ซ่อมตรงที่มันเป็นรอยอะ รอยบุบรอยอะไรอย่างเงี้ยใกล้ละใกล้ละใกล้ละเริ่มเรียบละ โอเคได้ละ เอ้าเคาะที่เดียว จบเลยเหรอ โอ้โห สุดยอด ไหนที่ขัดสนิมอยู่ไหน ว้าว โอ้ สวยงาม ที่ขัดสนิมหมดแล้ว หมดแล้วครับ มันหมดแล้ว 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 เดี๋ยวผมเก็บน็อตก่อน โอเค <coughs> สีอะไร สีอะไร สีชมพูจะเข้ากับสีไหนทุกคน สีน้ำเงินไหม จำ สีจะพอไหมเนี่ย น่าจะพออยู่นะ โอเค แล้วตรงนี้เราเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนหมดเหรอ ผมเอาสีแดงเหรอ สีแดงล้อน้ำเงิน ได้เหรอวะ <laughs> ได้ละ ได้ละ ผมต้องไปซื้อสี ผมต้องไปซื้อสีแล้วก็ ที่ขัด สนิม แค่นี้แหละ แต่ผมไม่รู้ผมจะเอาล้อมันออกได้ไงวะ แต่งยากชิบหาย เนี่ยมันเอาล้อออกไม่ได้นะเนี่ย แต่ถ้าคันอื่นอ่ะมันจะเป็นสีฟ้าอย่างนี้เลยทุกคนถ้า หมุนออกได้นะ นี่มันออกบ่ได้อ่ะนี่มันออกบ่ได้อ่ะ น่าจะได้ แค่นี้แหละ ดูทรงละ ตอนนี้6 โมงเช้า เดี๋ยวเรารอ เอาคันนี้ไปแว้นดีกว่า ยี ผมเอา ไปเปลี่ยนผมไปซื้อยางมาใส่ใหม่ดีกว่า ไปซื้อยางออฟโรดมาใส่โคนิกใหม่ดีกว่า เดี๋ยวเราให้8 โมงก่อนเราค่อยไป เดี๋ยวผมจอดรถดีๆก่อนนะ เก็บรถดีๆก่อน จอดไว้ข้างๆนี้แหละ โอเค เอ้า เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีรถคันนี้ด้วยดีกว่า เอ้า เฮ้ยมันไปไหนวะเนี่ย ผมยังเลาะไม่หมดเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมไปเลาะให้หมดก่อนนะ มันใหญ่อยู่นะดูดิ แต่นี้มันเข้าไม่ได้ มันใหญ่แต่มันเข้าไม่ได้ เดี๋ยวผมเลาะหาดูก่อน ผมยังหาดูไม่หมดเลย อันนี้คืออะไรอ่ะทุกคน Lest car คืออะไรอ่ะ เปิดดูดิ เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมมันมีรถ ไอ รถแดกแบบตัวแรงเลยอ่ะทุกคน มันเป็นรถ part body เลยนะเนี่ย อุ้ยเครื่องอะไรเนี่ย เครื่องอะไรเหรอ ว้าว ว้าว แล้วผมต้องทำยังไงวะเนี่ยเราต้องหาวิธี โมมันขึ้นมา แต่เดี๋ยว ผมขอตัวไปซื้อ อุปกรณ์มาทำคันนี้ก่อน เดี๋ยวคันนี้เก็บไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาทำเดี๋ยวเราไปซื้อของกันก่อน โอ้อะไรเยอะแยะเต็มรถไปหมดเลยทุกคน ลืมใส่เกียร์โอเคเดี๋ยวผม ขอตัวไปซื้อของก่อนนะ ไปข้างไหนวะ ผมขอเติมน้ำมันก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง โอเคกระบะเต็มแล้ว เรามาต่อที่แกลอน เสร็จเรียบร้อยวางในรถ ผมไปหาซื้อของกันนะ มีอะไรให้ซื้อบ้างไหม
Ah ben, ah ben, ah ben, content de te voir. Hey, dis-moi donc, qu'est-ce que c'est fait, tu mets pas d'ordinaire dans tes bazous, toi?
น่าจะ โอเบ โอเบทำไม ขอกินกาแฟหน่อยเพื่อน นี่มีสนับมือด้วยเอาไปต่อยกับใครวะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นฟิล์มนะ20 15 10 0อะไรวะ ผมเอาตัวขัด สนิม
Oh, belle bébelle, ça!
ขัดสนิมไป2อัน2อันน่าจะพอเฮ้ยเอาไป4เลยดีกว่า เอ้าโยนทะลุกระจกได้เฉย แล้วก็สี นี่ไงสีทำเองก็มี เราเอาล้อสีอะไรดี สีน้ำตาลไหม สีเนี้ย นี่ สีน้ำตาลแบบสีน้ำตาลไม่ไหม้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ 7E 490A โอเค ไปอันเดียวพอแล้ว เราต้องเอาอะไรอีกไหม ฝนตก เราต้องเอาอะไรอีกไหมไม่มีแล้ว ไป กลับบ้านกันดีกว่า โอเคไม่ต้องตกใจนะครับ ทำไม ทุกคนน่าจะสงสัยว่าทำไมผมไม่เข้าไป กาลาดในสนามแข่ง ผม พอดีเมื่อกี้ผมแวะซื้ออาหารหมา แล้วก็จะไปให้ลีโอกินนะครับไม่ต้องตกใจ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกัน อุ้ยรอยใครมาลองรถอยู่แถวนี้ทุกคน ยังไงเจอแล้ว เมื่อไหร่ผมจะได้ลีโอกลับไปเลี้ยงสักที ไป เดี๋ยวเราให้อาหารลีโอก่อน มาแล้วนู่น อี เมื่อไหร่เราจะได้ลีโอไปเลี้ยงสักที ป๊าบเข้าให้ว้าว ลีโอ ไหน โอ้โหอีกนานโขไม่รู้ตอนไหนเรา <laughs> ลีโอถึงจะไปอยู่กับเรานะไม่รู้ต้องให้อาหารกี่ครั้งเนี่ย เจลีโอ โอ้น่าจะนานพอสมควร ต้องให้เกิน25 ครั้งถึงจะรู้ทุกคนว่า ลีโอ จะไปกับเราตอนให้อาหาร25 ครั้งหรือว่าครบ50 ครั้งนะ อันนี้ผมไม่มั่นใจ ไปกลับกาลาดเราดีกว่า แต่งรถเราต่อทุกคน ดู เกือบตกคลอง เดี๋ยวมาใหม่นะจ้าลีโอ ขอไปแต่งรถก่อน ยังไม่เสร็จเลย โอ้เซ็นเกียร์ยังก็ โอ้โห เซ็นเกียร์ลงมาเกียร์หน้าพังชิบหาย จาก4มา1จะโหดไปไหนการเซ็นเกียร์ เอ้าผมลืมซื้อยางมาใหม่ว่ะทุกคน ของลงเอาของลง โยน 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 แล้วก็โยน <laughs> ไป ขัดสีล้อใหม่เลยปึ๊บ อย่างเด็ดบอกเลยขัดแล้วสีน้ำเงินก็หายไปเลยนะ นึกว่าจะหายแต่สนิม ขัดได้ไหม มีไหมสนิมมีไหม มีไหมสนิม ไม่น่าจะมีแล้วนะ มาเปลี่ยนสี เป็นสีล้อก่อนเป็นสีน้ำตาลไหมนะ จึ๊บ นี่ รอไหมรอไหมสีนี้รอไหม โอเค ได้อยู่ได้อยู่ พ่นทับนี่เปลืองสีกว่าอีก เข้ากับสีรถไหมทุกคน สีน้ำเงินหมดหรือยัง เปลี่ยนสีใหม่ได้ไหม โอ้สีนี้ก็สวยนะทุกคน เขียวทะเล เดี๋ยวเคลียร์ของกัน เราจะไป ลองเวลากันเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เพราะมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว มีแต่ ทำได้แค่เปลี่ยนสี แล้วก็เปลี่ยนสีล้อแค่นี้ ทำอะไรได้บ้างวะ <coughs> ไป เรา ไปลองกันเลยดีกว่า แล้วผมจะดูยังไงว่าน้ำมัน เยอะไม่เยอะ เดี๋ยวผมเอามาเติมก่อนนะ ผมเติมไว้เลยดีกว่า น่าจะเยอะอยู่นะ แต่ว่าเติมไว้เต็มถังไปเลย เต็มแล้ว เดี๋ยวเติมคันนี้ไว้ด้วย หมด ค่ำแล้วผมว่าจะไปลองเวลาสักหน่อย กี่ทุ่มแล้วเนี่ย ทุ่มเดียวเอง ผมขอเซฟเก็บไว้ก่อนนะ โอเค เซฟเกมเสร็จ ทุ่มจากทุ่มกว่า เซฟเกมเสร็จ5 ทุ่มอ่ะทุกคน ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่มโอ้โหเซฟเกมที5 ชั่วโมง ขอนอนก่อนแล้วกัน แล้วพรุ่งนี้เราไป ไล่เวลาดูว่าได้เท่าไหร่ รถซิ่งรถแดกเราคันใหม่อ่ะ นอนอีกนอนอีก 6 โมงเช้าแล้วทุกคน ไปดูก่อนว่า ตอนเช้านี่มันให้เราลองไหม มันก็เช้าเกินแล้วเราจะไปทำอะไร รอวะเนี่ย ไม่รู้จะทำอะไรรอเลย ว่าจะซื้อยางมาเปลี่ยนก็ลืม ไป ผมพาไปลอง เป็นไงเป็นไงเสียง เบิร์นยางได้ไหมคันนะ โอเคนี่ไง มา โอ้โหสีไฟ วง กับสีรถเหมือนกันเลย ไป สตาร์ท ไป โอ้ออกล้อฟรีทุกคน โอ้โห โอ้ โอ้ ดิฟเข้าเส้นไปเลยเลยครับ ได้ 23.016 นะ โอ้โหดิฟ นี่ดิฟเข้าเส้นเฮ้ยอันนี้ได้ 20.9 โหแม่งเวลาลงเรื่อยๆทุกคน รอบนี้ลงไหมดูดิ19โอ้โหลงเรื่อยๆว่ะ ขออีกรอบนึงอีกรอบนึง โอ้โหอันนี้น่าจะไม่ลงแล้วล่ะ19.1 โอ้โหไม่เร็วไม่เร็ว ขออีกรอบนึงดิ19.7 โอ้โห เวลาล่วงเวลาล่วง ดูรอบนี้ดิ ดิบเขาเส้นไปเลยดิครับโอ้20โอ้ยพอ <laughs> คือเวลาดีสุดเท่าที่ผมจำได้นะน่าจะ19ใช่น่าจะ19แหละ เบิร์นยาง โอเค พอแล้วทุกคนเอาแล้วผมไปกดตัวอะไรวะเนี่ยมันถุยน้ำลายเฉยเลย <laughs> ว้าวสุดยอดเดี๋ยวไปดูเวลาดิ นี่ทุกคนนี่ drag track อันนี้เวลาจุด95 remission นี่เร็วสุด 19.150 ทุกคน อันนี้มันเป็นรถโคนิก 23 อ่ะโหห่างกันหลายนาทีนะเนี่ย ยอดเร็ว โอเค EP นี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว EP หน้าเราไปทำรถห้องข้างๆกัน แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าผมต้องทำยังไงนะ <laughs> โอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Cause enough is enough. I'll take a face full of